ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สไตล์ของชีวิตที่เกี่ยวข้องกับ อาหาร การท่องเที่ยว และสาระดีๆที่นำมาฝากนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ
ครับผมสวัสดีครับเชฟกระทะเหล็กของเราครับคุณคุณจำหลักครับในคลิปนี้จะ ทำเมนูอาหารอะไรครับวันนี้แนะนำหน่อยฮะ
อ่อมน้องวัวครับ
ฮะอ่อมน้องวัว
ใช่
อ่านี่ที่ทำอยู่ก็คือ
กำลังโขลกพริกเตรียมเครื่องแกงครับ
เตรียมเครื่องแกง นี่สำคัญมากมีมีอะไรบ้างครับ
มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็
ข่าตะไคร้ใบมะกรูด
รากผักชีครับอันนี้จะ
แล้วรากผักชี
ของแข็งไอ้ตัวนี้จะตำก่อนครับตำพอแหลกๆนะครับ
กระเทียมเนาะ ข่าตะไคร้ ใบมะกรูดรากผักชีกระเทียมโขลกรวมกันเอาละเอียดมากไหม
โขลกก่อนครับ ไม่ครับเอาพอหยาบๆแต่เราเอาของแข็งพวกนี้มันจะตำยากก็ตำก่อนอย่าใช้พริกแห้ง
อ่าพอหยาบๆนะครับ อ่าพอแหลกประมาณนึงแล้วก็นำพริกแห้ง
ครับ
ใบมะกรูด
ครับ
อ่ามีใบมะกรูดด้วยนะครับ นี่ใบมะกรูดใส่ เนี่ย จะได้ความหอมของเครื่องเทศเลยนะครับผม นี่คือผักที่เตรียมไว้มีมะเขือนะครับแล้วก็มีบวบมีผักชีแล้วก็เขาเรียกว่าใบ
ใบนางรัก
ใบนางรักแล้วก็ผักชีจีนนี่ผักชีลาวนะครับผม เนี่ยบวบเนี่ยเมนูผักเมนูสุขภาพนะ อ่านี่ก็คือ อ่าถั่วพูครับถั่วพู
ถั่วพู ผักใส่ได้ทุกชนิดครับ
นะ ผักใส่ได้ทุกชนิดเลยแกงอ่อมนะเมนูเด็ดเลยวันนี้ได้น้องวัวมานี่อยู่ตรงนี้ครับเตรียมไปแล้ว อันนี้ต้มแล้วก็หั่นเป็นที่เรียบร้อย
น้องวัวประมาณครึ่งกิโล
อันนี้ก็น้องวัวครึ่งกิโลครับผม นะเมนูที่หากินยากมากโลละประมาณ
สามร้อยครับ
สามร้อยบาทนะครับผมนี่ก็คุยกันไว้กับ ทีมงานแล้วก็ก็เตรียมไว้ให้นะฮะ
ใส่พอแหลกพอประมาณหนึ่งเราก็ใส่
อ่า
ใส่
พริกใบมะกรูดเนี่ยใส่ทีหลังใช่ไหม
พริกครับใส่
เพราะจะแหลกง่ายหน่อย
หอมกับกระเทียมทีหลังพอ
อ่าหอมกับกระเทียมทีหลังเลยนะครับนี่คือเคล็ดลับง่ายๆนะครับ
ครับ ครับพอแหลกๆพอหยาบๆนะอย่า
คือ อ่า ใช่พอจะหยาบไม่ตำแหลกมากหรือถ้ายังไงก็ใช้เครื่องปั่นได้
ได้ครับแต่ปั่นหยาบ
อ่าปั่นหยาบครับผม ครับผมขั้นตอนต่อไปก็คือเตรียมเครื่องแกงที่โขลกไว้เมื่อกี้มาคั่วก่อนนะครับเนี่ยเติมน้ำไปเล็กน้อยนะครับผมดูกันแบบชัดๆตรงนี้ช้าๆครับผม นี่ครับพริกแกงที่โขลกเมื่อสักครู่นี้อ่ะแหลกประมาณนี้ครับ อ่านี่ครับ
พอหยาบหยาบ
เขาเรียกว่าประมาณหยาบๆทำ ไม่ถึงกับแหลกมาก หยาบๆประมาณนี้ครับ
หอมก่อนแล้วเราก็ใส่เนื้อ
อ่าเครื่องแกงก็จะคั่วประมาณนี้ครับน้ำขลุกขลิก อ่าให้เครื่องแกงนี่สุกเข้ากัน
ครับพอพอนี้ได้ที่แล้วครับ
อ่านี่ก็สุกประมาณนึงก็
หอม
ถ้าท่านใดที่ อยากให้นัวก็ใส่น้ำปลาร้าดูไม่ทันน้ำปลาร้าก็ไม่เป็นไร
คือ ความจริงอ่อมขาดไม่ได้ก็คือน้ำปลาร้าเหรอครับใส่อ่อม
<coughs> ขอไปครับ อ่าใส่รักเลยต้องใส่น้ำปลาร้าพอประมาณก็ประมาณ
ประมาณหนึ่งหนึ่งทัพพีเล็ก
อ่าหรือประมาณสองช้อนโต๊ะป่ะสองช้อนโต๊ะไม่ใส่เยอะ
ประมาณสอง ประมาณสองสองช้อนโต๊ะ
อ่าแล้วก็น้ำขลุกขลิกประมาณนี้ก่อนนะครับแล้วก็เริ่มปรุง
น้ำปลานิดหน่อยนะครับ
น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะเอ่อหนึ่งทัพพีอ่ะ อันนี้ต้องมีรสเค็มหน่อยนึงแล้วก็ผงนัวนะ
ผงนัวหนึ่งช้อนชา
อ่าหนึ่งช้อนชาครับผมคนให้เข้ากัน แต่ช่วงที่เราเอ่อโขลกเครื่องเทศเนี่ยยังไม่ต้องใส่เกลือใช่ไหมตา
อย่างอย่างอย่าง
ยังนะครับ
ไม่ได้ใส่เกลือถ้าจะใส่ก็ได้นะแต่ว่า
อ๋อ ใส่ก็ได้
คอยเติมเอาตัวมันจะเรา
กลัวจะเค็มเกินไปก็ อาศัยใส่น้ำปลานะครับ ต่อไปครับก่อนน้ำล้างครกเนี่ยเป็นสูตรเลยนะอยากให้อาหารอร่อยเนี่ยใช้น้ำล้างครก
ใช่
เนี่ย
ทิ้งไม่ได้นะครับ
ทิ้งไม่ได้นะ เป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งว่า น้ำล้างครกเนี่ยไม่ทิ้งครับ อ่า เนี่ยเราก็ใส่น้ำไปเพิ่มอีกสักหนึ่งทัพพี น้ำคลุกคลิก น้ำเยอะเนี่ยความนัวจะไม่ค่อยได้ใช่ไหมครับน้ำก็จะคลุกคลิกสูตรนี้เลยนะครับถ้าใส่เยอะมันจะดูแบบ
ใช่ครับ
ขาดความเข้มข้นไป ในสูตรนี้เลย อ่ะแล้วก็ใส่เกลือ
ตอนนี้เราชิมดูแล้วรสชาติมันก็
ขาดเค็มไปหน่อยนึง
ยังขาดเค็มเป็นหนึ่งเราก็ใส่เกลือนะครับ
ใส่เกลือจะดีกว่านะครับผม
ประมาณ
อ่ะ
ประมาณ
หนึ่งช้อนโต๊ะไป
หนึ่งช้อนโต๊ะ โอ้จัดมากเลยนะ
อ่ะใส่น้องวัวเข้าไปครับผมเนี่ยฮะ อันนี้น้ำล้างถาดก็ไม่ทิ้งนะครับผม
น้ำน้องวัว
น้ำน้องวัว ไม่ <laughs> ใช่น้ำล้างถาดขออภัยนะครับผมจะเข้าไปผิดนะครับเดี๋ยวหาว่าทำไม่สะอาด เชฟของเรานี่จะเน้นเรื่องของสุขอนามัยแล้วก็ความสะอาดแน่นอน แล้วก็จะไม่มีกลิ่นคาวเคล็ดลับง่ายๆก็ใส่อะไรพวกตะไคร้พวก
ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเครื่อง
ข่าตะไคร้ใบมะกรูดพวกนี้ <coughs> กระเทียมนะ นี่ฮะ
ก็เดือดมากเลย
อ่ะนี่เขาถือว่า ได้ที่แล้วครับต่อไปเราก็ใส่ผักไป นะฮะผักก็
ใส่เป็นผักใส่ของที่นี่ก่อนนะครับ
สุกช้าสุกช้าใส่ลงไปก่อนโดยเฉพาะมะเขือใช้เวลานิดนึงแล้วก็ถั่วพูครับแล้วก็บวบครับ เนี่ย
เดี๋ยวให้ได้ประมาณ
ผักพวกนี้ก็ ต้องบอกว่า ดีต่อสุขภาพนะเมนูผักเนี่ย
นี่จะ
ลูกตา อ่ะ นี่ครับ อ่ะมันเป็นบวบนะครับผมบวบหวาน นี่ สายรักสุขภาพก็แนะนำเลยสำหรับอ่อม อันนี้พิเศษคือเป็นอ่อม น้องวัวนะครับผม ผักที่ใส่ไปขั้นตอนสุดท้ายนี่ก็ไม่ต้องให้สุกมากก็ได้ครับสำหรับผักสดชนิดนี้นะ สุดท้ายนะครับ ผักที่จะใส่ไปก็จะเป็นผักชีแล้วครับผม อ่า แล้วก็ ใบนางรักครับผม
เน้นผักนะครับเน้นผัก
นี่ เน้นผัก เน้นผัก แล้วก็คนให้เข้ากันครับ ต้องเติมน้ำเข้าไปอีกหรือเปล่าครับ
ดูว่าน้ำน่าจะน้อยเติมน้ำอีกนิดหนึ่ง
อ่าลองเติมน้ำนิดนึง คุณเน้นให้เป็นน้ำแบบขลุกขลิกนะครับผม แนะนำเลยอีกหนึ่งทัพพีฮะ นี่ฮะ หอมนะฮะ กลิ่นหอม จากเครื่องเทศ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรครับ เอ่อ ได้กลิ่นของสมุนไพร ผักสมุนไพรนั่นเอง
ใช่
ดีต่อสุขภาพแน่นอน เดี๋ยวนะ
ตบท้ายจะเอา
อ่ะ ขั้นตอนสุดท้ายที่จะพลาดไม่ได้ นี่ครับ ข้าวคั่วครับ
มาหนึ่งทัพพีหนึ่ง
หนึ่งทัพพีหรือว่าสองช้อนโต๊ะ หรือสามช้อนโต๊ะก็ได้นะครับ จะเพิ่มความนัวให้กับ เมนูอ่อม สัญลักษณ์อย่างหนึ่งก็คืออ่อมก็ต้องมีข้าวคั่ว นะครับ อันนี้เป็นแกงแบบสูตรอิสานดั้งเดิมเลยนะครับผม
โอเคนะครับ
ครับผมขอขอบคุณ เชฟกระทะเหล็กของเราครับ คุณครูจำรัสขุมมินครับ ในการแบ่งปันคลิปทำอาหารดีๆ แล้วก็เป็นเมนูเมนูเด็ดหายาก และ ครับผม และขอขอบคุณในทุกกำลังใจทุกการติดตามรับชมนะครับ โชคดีมีชัยพบกันใหม่
น่ากิน
ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
น่ากินมาก